ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากให้อาจารย์วสันต์ช่วยอธิบายให้กับคุณผู้ชมแฟนๆรายการ
ครับ
The Standard Now ฟังสักนิดหนึ่งครับว่าตกลงแล้วเนี่ย XE คืออะไร XJ คืออะไรมันเหมือนหรือว่ามันต่างกันแค่ไหนแล้วมันต้องระมัดระวังหรือน่ากลัวแค่ไหนครับอาจารย์เชิญครับ
ในกรณีของลูกผสมนะครับ อาจจะต้องดู insert ที่1เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ
ครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเปิดให้นะ
ครับ คือตอนนี้เนี่ย ถ้าเราจะ เดิมเนี่ยเราจะมีสายพันธุ์เราเรียกว่าสายพันธุ์โอมิครอน
ครับ
นะฮะแล้วโอมิครอนนี่ก็จะมีสายพันธุ์แตกย่อยออกไปเป็น BA.1 BA.2 BA.2.2 BA.3 ถ้าเห็นในภาพนะฮะ จุดกึ่งกลางเนี่ยคืออู่ฮั่นและจากนั้นเนี่ยแต่ละจุดก็เป็นไวรัสที่เราสุ่มขึ้นมาจากฐานข้อมูล10ล้านนะครับ
ครับ อืม
เราจะเห็นว่า
ครับ
ถ้าเราแบ่งเป็นหมวดหมู่เนี่ยเนื่องจากมีการแบ่งเป็นหมวดหมู่ในหลายระบบ ถ้าเป็นระบบที่นิยมกันมากๆเนี่ยนะฮะก็จะแบ่งออกเป็น2หมวดหมู่ หมวดหมู่แรกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ลูกผสมระหว่างเดลต้ากับ
ครับ
BA.1 นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเป็นการแต่งงานระหว่างตระกูล นะฮะ
ครับ
คือตระกูลเดลต้ากับตระกูลโอมิครอนซึ่งก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนะฮะ
แต่งงานกัน
ซึ่งตรงนี้ออกมาก็จะเป็นชื่อเล่นเพราะว่ายังไม่มีชื่อจริงนะฮะเป็น XD แล้วก็
ครับ
XF
อาจารย์ผมขอแทรกนิดนึงฮะอันนี้หมายรวมถึงเดลต้าครอนหรือเดลต้าครอนที่หลายคนพูดถึงก็อยู่ใน
นะฮะ
XD หรือ XF หรือเปล่าฮะ
ถูกต้องครับขออภัยที่ลืมไปนิดนึงว่าเดลต้ากับ โอมิครอนเนี่ยฮะก็คือเดลต้าครอนนั่นเองหมวดหนึ่งนี่คือเดลต้าครอน
โอมิครอน อ๋อ
ที่เราจะเข้าใจกันเดลต้าครอนเป็นการแต่งงานระหว่างตระกูล
ครับครับ
นะครับถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะฮะ
อืม
และที่มันเป็นหมวด2เนี่ย โอมิครอนเองก็มี กระจายออกมามีหลายสายพันธุ์นะฮะ อันนี้เป็นการแต่งงานระหว่างพี่น้อง
อืม
คือเนี่ยพอเรามีโอมิครอนใช่ไหมฮะโอมิครอนก็ มีพี่น้องคลานกันออกมาเป็น BA.1 ระบาดขึ้นมาก่อน ตามมาด้วย BA.2 ใช่ไหมฮะแล้วจากนั้นเนี่ย
ครับ
BA.12 ก็มาแต่งงานกันฮะ หรือจะเรียกว่าถ้าเบื่อภาษาชาวบ้านก็ผสมพันธุ์กันเนี่ย
อืม
แล้วออกมาเป็นลูกผสม
อา
นะฮะ ซึ่งแต่งงานระหว่างพี่น้องแล้วมีอักษรเป็นนิกเนมออกมานะครับอีกประมาณ
ครับ อา
6สายพันธุ์หรือว่า 6 ลูกผสมฮะ
มีลูกออกมา 6 ตัว
6ลูกผสมนะฮะใช่6ตัว
ครับ
ก็คือ XE นะฮะ XE เนี่ยที่เราพูดกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะพบที่อังกฤษ
อืม ครับ
ประมาณสุ่มจากการถอดรหัส จากการทำ PCR positive เนี่ยสุ่มขึ้นมานะฮะ ตอนนี้สุ่มขึ้นมาได้แล้วประมาณสัก600
โอ้ก็เยอะสุด
ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะเป็นการสุ่มนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะมีเป็นหมื่น นะครับ
อา
และทีนี้ต่อมาก็เป็น XG
ครับ
XG นี่จากเดนมาร์ก XH เนี่ยจากเดนมาร์ก XJ อย่างที่มีรายงานข่าวมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้จากฟินแลนด์ นะฮะ
อ๋อ
แล้ว ก็จะมี XK อันนี้จากเบลเยียม
ครับ
XL เนี่ยจากอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับถ้าดูในภาพทางซ้ายเนี่ย ที่เป็นจุดๆๆเนี่ยก็คือเวลาเรา
ครับ
ทำเขาเรียกว่า phylogenetic tree นะครับแต่ละจุดเนี่ย ถ้าไวรัสเนี่ยหมายถึงไวรัสหนึ่งตัวที่สุ่มขึ้นมาถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ยแสดงว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าจากรายงานข่าวที่ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ ถอดรหัสพันธุกรรมมาและพบ XE เนี่ยนะครับ XE ตัวนั้นอยู่ตรงไหนก็จะเป็นวงแดงๆเห็นนะครับ
ครับ ในวงกลมสีแดง
ใช่ครับอันนั้นนะก็เป็นไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ600ตัว จากอังกฤษนะครับทีนี้จะเห็นว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะไปอยู่ตรงตำแหน่งนั้น
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยเพราะนั้นจากการทำวิเคราะห์แบบนี้นะฮะมันจะ
อืม
automatic นะฮะสมมุติว่าเรา submit sequence ขึ้นไปใน GISAID เนี่ยเขาก็จะ
ครับ
วิเคราะห์มาให้เราไม่มีสิทธิ์นะฮะที่จะไปบอกว่าตัวนี้เป็นสายพันธุ์ไหนด้วยซ้ำเพราะว่าเขาจะเป็นคนกำหนดเองไม่งั้นเนี่ยจะสเปซสปะใช้
อ๋อ ครับ
อัลกอริทึมเดียวกันในการกำหนด
อืม
ฮะ
ครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตถามอาจารย์เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าวันนี้พอมันมีข่าวว่ามี XJ ขึ้นมาไอ้ XE เนี่ยก็เพิ่งจะมียังไม่ทันซาเลยนะครับคนก็เลยสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ย XE กับ XJ เนี่ยมันเป็นตัวใหม่หรือมันเป็นตัวเดียวกันถ้าดูจากที่อาจารย์อธิบายเนี่ยหมายความว่ามันคือตัวเดียวกันแต่แค่เจอแค่คนละที่ถูกไหมฮะ
ไม่เป็น ดู insert ที่2ฮะดู insert ที่2 เดี๋ยวจะเข้าใจนิดหนึ่ง
อ่ะ ครับ เดี๋ยวไปภาพต่อไปนะครับ
นี่ ครับ อันนี้นะครับอันนี้นี่จะเป็น XE XE เนี่ยก็มาจากพี่น้องใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อเนี่ยเป็น BA.1 แม่เป็น BA.2 แล้วกัน นะฮะ
อืม
แล้ว ไวรัสสองตัวเนี่ยติดเข้าไปในเซลล์เดียวกันในคนเดียวกันมีการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมกันในที่สุดบังเกิดเป็น XE ขึ้นมา
ครับ
ทีนี้เนี่ย XE นี่มีสัดส่วนนะฮะถ้าดูตรงจีโนมนะครับจีโนมสมมติว่า BA.1 เป็นสีเขียวนะฮะ1แท่ง BA.2 เป็นสีแดง สัดส่วนนี้ไม่เหมือนกันนะครับคือ XE เนี่ย 65% แล้วก็เป็น
ครับ
XE นี่คือ BA.2 เนี่ยนะครับเป็น 65% แล้วก็ BA.1 เป็น 35% รวมกันแล้วได้
อืม
100% นะครับ
ครับ
ถ้า XJ เนี่ยจะคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าสัดส่วนไม่เหมือนกันก็คือ
อืม
BA.1 เนี่ย 40% แล้วก็
อ๋อ
BA.2 60% ฮะ
ใกล้กันมากต่างกันนิดนึง
ใกล้กันใกล้กันเพียงแต่ว่าเนื้อคอนเทนต์เอามาแตกต่างกัน ทีนี้ถ้าเราดูนะครับดูใน
โอ้โฮ ครับ
insert ที่3เนี่ยจะเห็นชัดขึ้นนะครับ
ครับภาพต่อไปนะครับ
ทีนี้ insert ที่3เนี่ยถ้าเราดูทางซ้ายนะครับ
นี่ครับ
ทางซ้ายเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวก็คือเป็นเดลต้า ถ้าเป็น BA.1 ก็เป็นสีม่วงใช่ไหมฮะ BA.2 ก็เป็นสีม่วงอ่อน
ครับ
อันเนี้ยจะแสดงให้เห็นว่าเป็นการแต่งงานกันระหว่างตระกูล
อืม
นะฮะ ถ้าเป็น XE เนี่ยมันจะเป็นตระกูลเดียวกัน เป็นสีม่วงแก่ม่วงอ่อนเห็นไหมฮะ
อืม ครับอืม
ตรงลูกศรที่ชี้ว่า XE เนี่ยเราจะเห็นว่ามีสัดส่วนของ BA.1 เนี่ยน้อยกว่า BA.2
อืม
แล้วก็ถ้าเป็น XJ ลงมาข้างล่างอันนี้ทางขวานะครับที่ฟินแลนด์เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีสัดส่วนของ
ครับ
BA.1 เนี่ยมากกว่า XE หน่อยหนึ่ง
อืมอือๆๆๆ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคุณออฟดูนะฮะทางขวามือสุดเนี่ยเราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์เราเรียกว่า spike เห็นไหมฮะ
ครับ
spike เนี่ยแล้วมีไข่ปลาดาวลงมาเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าตรงช่วงนี้ของจีโนมเนี่ยจะรับหน้าที่ในการสร้างหนามของไวรัสเนี่ยนะฮะทั้งนั้น
อืม ครับ
เราจะเห็นได้เลยว่าเวลาเขาแลกเปลี่ยน สารพันธุกรรมกันเนี่ยเขาเอามาทั้งยวงทั้งกระจุกเลยนะฮะ ความหมายก็คือว่า
อ๋อ
XE เนี่ย จะเอาส่วนหนามของ BA.2 มาเลย
อืมๆๆ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความหมายก็คือว่าถ้าเรามีวัคซีนนะฮะ ที่ work ยังไงกับ BA.2 ก็จะ work ได้ดีเท่าๆกันกับ XE นั่นแหละฮะ
อ๋อ
เพราะ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ฮะ
อาๆๆครับอืมนั่นหมายความว่า
คือต้องดูกันแบบนี้ฮะ
XJ ก็เหมือนกันไหมครับเพราะว่าตรง Spike เนี่ยมันก็เป็นม่วงอ่อน
เหมือนกันครับ เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นตระกูล
อ๋อ
XG XH XJ XK อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช้ถ้ามองแล้วเนี่ยตรงหนามเนี่ย เหมือนกันเหมือนกับ
อืม
BA.2
อ
เพราะฉะนั้นวัคซีนที่เราฉีดเข้าไป
ืม
ไม่ว่าจะมีการได้ผลดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยก็จะไม่ต่างกันฮะ
ครับแต่ว่าอาจารย์ครับวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันเป็นวัคซีนที่ทำมาจากโควิดรุ่นเก่าไม่ใช่เหรอครับแต่ว่า BA.2 เนี่ยมันเป็นโอมิครอนที่เป็นโอมิครอนรุ่นใหม่ด้วยนะครับใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับคือความหมายอย่างนี้ฮะคือว่าถ้าเผื่อว่าวัคซีนได้ผล 50% ทุกตัวที่พูดถึงเนี่ยก็จะได้ผล
ครับ
50% เช่นเดียวกับ BA.2 เช่นเดียวกับแม่เขา งั้นละกัน
ครับ ครับครับถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยไอ้ข้อมูลที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าไม่ว่าจะเป็น XE หรือ XJ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวใหม่ไอ้ลูกผสมเนี่ยนะฮะมันแพร่ระบาดเร็วกว่าโอมิครอนอีกตอนนี้คนแตกตื่นครับอาจารย์ว่าอุ๊ยไอ้การที่มันเร็วกว่าโอมิครอนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้โควิดมันแพร่กระจายเร็วยิ่งไปกว่านั้นเลยหรือเปล่าครับหรือว่าเอามันแพร่เร็วแต่ว่าความรุนแรงดูแล้วต้องไปศึกษาเพิ่มเติมหรือว่ารุนแรงไม่ได้ต่างจากโอมิครอนครับอาจารย์
คือตอนนี้เนี่ย WHO เนี่ยประสานเสียงนะฮะคราวนี้เนี่ยที่คนกังวลคือ WHO ไม่ได้พูดคนเดียว
ครับ
กรมควบคุมโรคของอังกฤษพูดด้วย
อืม
US CDC พูดเหมือนกันหมดเลยว่าให้ระวัง ให้จับตา
อ๋อ
XE เพราะว่าจากการศึกษาเนี่ยฮะคือตอนนี้เราจะมีฐานข้อมูลอยู่ของไวรัสเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยหลายสายพันธุ์นะฮะประมาณสัก
ครับ
10 ล้านตัวอย่าง เมื่อเรามีสายพันธุ์ใหม่เข้าไปเนี่ยถอดรหัสพันธุกรรมแล้วใส่เข้าไปเนี่ยนะฮะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์สามารถจะ วัดออกมาได้เลยว่า สายพันธุ์อันนี้ จะสามารถเจริญได้เร็วเท่ากับ หรือช้ากว่าสายพันธุ์ที่มีอยู่ณปัจจุบันล่าสุดก็คือ BA.2 ฮะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะคำนวณออกมาได้นะฮะคร่าวๆเลยว่าถ้าเป็น XE นะฮะตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะฮะ XE
ครับ
เนี่ยจะเร็วกว่า BA.1 แพร่นะฮะประมาณสัก B.2 นะฮะประมาณ 10% แล้วก็
อืม
BA.2.1 เนี่ยประมาณ 43% ที่น่ากังวลก็คือว่าเมื่อมีการแพร่เร็ว
โอ้โฮ
แม้ว่าจะไม่มีอาการก็ตาม แต่ว่ายิ่งมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากเท่าไหร่แล้วมากกว่า
ครับ
BA.2 ด้วยเนี่ยนะฮะก็จะทำให้มีผู้ที่ เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลเยอะและจำนวนผู้เสียชีวิตก็จะเยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวนี่เป็นตรรกะปกติ ก็หมายถึงว่าถ้าเป็นไปตามที่
อืมอืม
WHO เตือนเอาไว้เนี่ยก็หมายความว่าถ้า XE เนี่ยจะมาแทนที่ BA.2 ในไม่ช้านะครับ
โอ้ ครับครับอืม
คือเราก็จะเห็นอีกลูกคลื่นหนึ่งอ่ะ คืออาจจะเป็นระลอกอาจจะเป็นระลอกที่6ก็ได้ของเรามีระลอกที่5เป็นโอมิครอนนะฮะ
อืม ครับครับอืมแต่ว่า
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีจำนวนคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งไม่ได้มากมาย
อา ครับแต่ว่าในเรื่องของการติดเชื้อรุนแรงหรือว่าการติดเชื้อลงปอดแบบที่เราเคยเห็นในช่วงเดลต้าที่ผ่านมาเนี่ยมันคงจะไม่เกิดภาพนั้นขึ้นอีกแล้วใช่ไหมครับ
คือตรงนี้เราไม่มีใครกล้าฟันธงเลยฮะเพราะไงไหมฮะถ้าเราไปดูทางขวาทางซ้ายมือของภาพ
อืม
ที่3 เนี่ยนะฮะ
ครับ อาเดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกที
เป็นการแต่งงานกันระหว่าง ตระกูลใช่ไหมฮะเดลต้าแล้วก็โอมิครอนเนี่ย
ครับ
ทีแรกเราก็เกรงมากว่าถ้าเบื่อทั้งสองอันเมื่อมาแต่งงานกันแล้วนี่ใช่ไหมฮะอย่าง XD เนี่ยซึ่งทีแรกเนี่ย
ครับ
WHO เนี่ย point ไปที่ XD นะฮะก็คือว่า
ด้านซ้ายนะครับ
body ทั้งใช่ครับ body ทั้งหมดเนี่ยเป็นเดลต้า แล้วส่วนหนามเนี่ยสีม่วงเนี่ย
ครับ
เป็นของโอมิครอน
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวที่เรียกว่าตัวโอ้โห หายนะก็ว่าได้นะครับว่า
เออๆๆ
เป็นตัวที่รุนแรงที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่จะแพร่ระบาด ได้ดีที่สุดเอาส่วนร้ายๆของทั้งสองอันมาผสมกัน
อ๋อ ครับ
นะฮะแต่ว่าปรากฏว่าพอไประบาดจริงๆเนี่ยในฝรั่งเศสเนี่ย ปรากฏว่าระบาดไม่ออก อาจจะด้วย ธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้แพร่พันธุ์ไปมากมาย แล้วก็ไม่มีผู้ที่เสียชีวิต
ครับ
หรือว่าเข้าโรงพยาบาลอะไรมากมายอย่างที่เรากังวลใจกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เลยทุกคนก็เลยบอกว่ายังไม่สามารถจะประเมินได้นะว่า XE จะเป็นยังไง แต่เท่าที่ดูเนี่ยที่ระบาดอยู่แล้วในอังกฤษเนี่ย
ครับ
ไม่มีข้อมูลออกมาเนี่ยแปลว่าไงฮะแปลว่า ไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญกับการระบาดของ BA.2 คือไม่ได้มีคน
อืม
เสียชีวิตมากขึ้นหรือว่านอนโรงพยาบาลมากขึ้นจนหน่วยงานเขาจะต้องเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ
ครับ ครับครับแต่ว่าองค์การอนามัยโลกก็อาจจะเตือนไว้ก่อนให้ระวังไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาตอนนี้เขา มีนโยบายของเขาเลยครับว่าเขาจะต้องเตือนก่อน นะฮะเขาบอกไว้เลยว่าเหมือนกับน้ำท่วมเนี่ยเขาจะต้องเตือนก่อนว่าน้ำกำลังจะท่วมนะ
อืมๆ
เขาจะไม่เตือนว่าเมื่อน้ำท่วมแล้วแล้วบอกน้ำท่วมเพราะว่าจะช่วยอะไรไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นความหมายคือเขาบอกว่าเนี่ยน้ำจะท่วมแล้วนะแต่ไม่ได้หมายความว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะมีน้ำท่วมเหมือนกันนะบางประเทศอาจจะท่วมก็ได้บางประเทศอาจจะไม่ท่วมก็ได้อันนี้เป็น
ครับ อืม อืม ครับ
กลยุทธ์ของ WHO ฮะเตือนก่อนเลย
ครับ ครับอาจารย์วสันต์ครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะมีคุณผู้ชมถามเข้ามานะครับว่าแล้วแบบนี้สมมุติว่าโควิดเนี่ยมันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะมันกลายเป็นลูกผสมอะไรออกมาเนี่ยนะฮะ เป็น XE XJ X นั่น X นู่น X นี่เนี่ยยารักษาอะไรครับเมื่อกี้เราพูดถึงวัคซีนไปแล้วแล้วยารักษาอย่างฟาวิพิราเวียหรือว่าโมนูพิราเวียเนี่ยมันยังใช้ได้ไหมครับทั้งสองตัวนี้หรือว่าตัวใดตัวหนึ่ง
ยานี่ต้องแยกออกเป็นสองส่วนนะยาเม็ดที่เราทานนะครับอันนั้นเนี่ยเขาจะไปเกี่ยวข้องกับการเพิ่มจำนวนของไวรัสเอง
ครับ
ยังไม่มีข้อมูลที่บอกว่ายาเนี่ย ใช้ได้ดีเฉพาะสายพันธุ์ไหนสายพันธุ์หนึ่ง ยานี่คือยาทุกสายพันธุ์นี่ยังเรียกว่ายังใช้ได้ดีแต่ถ้าเบื่อยาที่หมายถึง
เอาอยู่ อืม
monoclonal antibody อันนี้มีปัญหา ตอนนี้ monoclonal antibody ส่วนใหญ่จะใช้ไม่ได้แล้ว
ทำไมฮะ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะเข้า monoclonal antibody เนี่ยก็คือแอนติบอดีเนี่ยแหละที่สังเคราะห์ขึ้นมา ทีนี้มันมีความจำเพาะเกินไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยจะสามารถจับ
อืม
กับแอลฟาได้ เดลต้าได้ใช่ไหมแต่พอเป็นโอไมครอนเนี่ยไม่ได้แล้ว ต้องมีการสร้างขึ้นมาใหม่เฉพาะโอไมครอนตอนนี้
อืม
monoclonal antibody เนี่ยไปประมาณเหลืออยู่ยี่ห้อเดียว ที่ใช้ได้ที่เหลือนี่FDA บอกไม่ควรใช้แล้วเพราะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเปิดเป็นยาถ้าเป็นยาเนี่ยอันนี้จะคนละแบบ
ครับ
คือยังไม่มีรายงานนะฮะว่าเลือก
อืม
เฉพาะสายพันธุ์ work เฉพาะโอมิครอนเท่านั้นอันนี้ยังไม่ใช่แบบนั้น work หมด
ครับ อืมแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์อันนี้ถามความเห็นอาจารย์นะว่าคือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าฟาวิพิราเวียเนี่ยประเทศต้นทางอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขายังไม่ให้การรับรองเลยนะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเอาฟาวิพิราเวียมาใช้ในการรักษาโควิดบางคนก็บอกว่าโอเคถ้าในตอนที่มันเป็นเดลต้าเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เพราะว่าคนเนี่ยอาการหนักเยอะแต่ณวันนี้เนี่ยพอคนอาการหนักไม่เยอะเนี่ยฟาวิพิราเวียด้วยผลข้างเคียงต่างๆหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเขายังไม่รับรองเนี่ยเราไม่ควรจะเอามาใช้แล้วหรือเปล่าครับเรื่องนี้อาจารย์คิดเห็นยังไงครับ
ครับ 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 อันนี้ไม่คิดเห็นยังไงเลยฮะถามเลยฮะ
อืม
คือ
อืม
เวลาหน้าที่ของผมเนี่ยบางทีจะต้อง ไปเกี่ยวข้องกับแพทย์ที่รักษาโดยตรงหลายโรงพยาบาลก็ถามกันตรงๆฮะว่าหมอ
อืม
ไอ้ฟลาวิเนี่ยมันเป็นยากำลังใจหรือเปล่า ความเขายากำลังใจนี่หมายความว่าให้กินแป้งเข้าไปแล้วคนก็นึกว่าเป็นยานะครับ หมอบอกไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
work work <laughs> หลายท่านเลยคือแต่ว่าออกมาไปมาเนี่ยจะต้องออกมาเป็นแบบนี้ครับก็คือว่าจะต้องให้เร็วไม่ใช่ให้ช้า
อ๋อ ครับ
หมายถึงว่าถ้ามีอาการปั๊บให้เลย นะฮะภายใน3วัน5วันต้องให้ก่อน
อืม
มันจะได้ช่วยไม่ให้เกิดการอักเสบและไวรัสไม่เพิ่มจำนวนมากคือตัวยาเองไม่ได้ inhibit ไม่ได้ยับยั้งไวรัสเพิ่มจำนวนแต่ถ้าให้ก่อนนี่จะดีมากเพราะฉะนั้นถ้าถามหมอหน้างานนะฮะ3ใน5
ครับ
4ใน5คนเนี่ยบอก work ฮะ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นทีแรกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจบอกว่าเอ๊ะญี่ปุ่นเขาก็ไม่ใช้นะแล้วเราทำไมยังมาใช้กันอยู่อันนี้จริงๆฮะ
ครับ อืมอืมอืมครับอ้าวส่วนอีกเรื่อง
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าคุณออฟถ้าคุณออฟไม่สบายโทษนะฮะถ้าติดเนี่ยแล้วก็ให้ฟลาวิ
เชิญครับ ครับ อาๆๆ
รีบกิน <laughs> รีบกิน
คือพูดง่ายๆว่าถ้าผมอาการหนักเชื้อลงปอดผมต้องรีบกินเลย
รีบทาน no ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ พวกนี้จะรักษาอาการหนักไม่ได้ไม่ใช่คนไข้สีเหลืองหรือสีแดง
อ๋อเหรอครับ
ต้องเป็นฮะใช่ฮะจะต้องเป็นสีเขียวเป็นอาการอ่อนๆนะฮะถึงจะได้ผลดี
อ๋ออ้าวอาจารย์แล้วที่สธเขาบอกว่าทุกวันนี้คนที่อาการไม่เยอะหรือไม่แสดงอาการไม่จำเป็นต้องให้ฟาวิกินยาตามอาการแบบเนี้ยครับ
อันนั้นหมายถึงว่ายังไม่ได้มีอาการมากเลยก็กินพาราเซตได้
อ๋อ
ถ้าเบื่ออาการหนักมากๆเนี่ยมันจะเป็น
คือ
มันจะกินสเตียรอยด์หรืออะไรเพื่อป้องกันการอักเสบฮะ แล้วก็ดูกันตามอาการ
อ๋อโอ้ผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดอ๋อโอเคหมายความว่า
แม้กระทั่ง monoclonal antibody เนี่ยก็ต้องรีบให้ฮะ
อืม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 คือผมหมายความว่าแบบนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ว่าคุณเป็นกลุ่มสีเขียวที่มีอาการต้องกินฟาวิแต่ถ้าเป็นกลุ่มสีเขียวที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยมาก
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ก็กินยารักษาตามอาการ
ก็กินอย่างนี้ฮะพาราเซตามอลสมมตินะครับไม่สมมติละกินอย่างนั้นก็แจกอย่างนั้น
ครับ อืมอืม
หรือฟ้าทะลายโจร
อืม
คือฟ้าทะลายโจรเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยทีแรกเนี่ยจำนวน ผู้ติดเชื้อ ไม่มากเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ทีนี้พอคนมีติดเชื้อมากขึ้นมากขึ้นมี
อืม
home isolation ให้ลองกินดูเนี่ยได้ผล ในระดับหนึ่ง
อืม ครับครับโอเคครับเข้าใจแล้วฮะเข้าใจแล้วโอ้โหผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยผมคิดว่าอาการหนักเป็นกลุ่มสีเหลืองหรือสีแดงค่อยกินฟาวิอันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ต้องกินก่อนนะนี่ถาม
อ้าว
กับเจ้าตัวที่ทำวิจัย กับฟาวิมานะครับทางศิริราชผมก็ถามเรียนถามอาจารย์ท่านว่าเอ๊ะ
อืม
ยังไงเนี่ย ท่านก็บอกว่าต้องกินเร็วต้องกินเร็ว
อ้อ ครับครับโอเคครับอ้าวอีกหนึ่งเรื่องครับอาจารย์ครับคือตอนนี้เริ่มมีการพูดถึงกันแล้วว่าไอ้ที่เราฉีดวัคซีนกันไปเนี่ยแล้วหวังว่าจะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่แต่ว่าตัวโควิดเนี่ยตัวไวรัสเนี่ยโอ้โหมันผสมพันธุ์เก่งมันกลายพันธุ์เก่งเหลือเกินเนี่ยหลายคนก็มองว่าคือบุคลากรทางการแพทย์ด้วยกันเองเนี่ยนะก็บอกว่าโอกาสที่มันจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้แล้วหรือเปล่าครับอาจารย์คิดเห็นยังไงฮะเรื่องนี้
คือการกลายพันธุ์หรือการเกิดลูกผสมเนี่ยนะจริงๆเขาเกิดมาตั้งแต่แรกเริ่มเลย
อืม
เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสายพันธุ์มันไม่แตกต่างฮะมันเหมือนจะมีสายพันธุ์เดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มองไม่เห็น แล้วพอมาเรื่อยๆเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นชัดจนมายุคนี้ครับเมื่อทางสักมกราเนี่ยมันก็จะมีสายพันธุ์เช่นเดลต้า
อืม
แล้วก็โอมิครอน BA.1 และ BA.2 ทั้ง3สายพันธุ์เนี่ยมีลักษณะทางจีโนมเนี่ยแตกต่างกันเหมือนกับที่เราระบุไปในสีฮะมีสีเหลืองกับสีแดงอะไรเงี้ย นั้นพอเขาเกิดลูกผสมขึ้นมาเราจะเห็นชัดหมายถึงเวลาเราถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยโดยเทคนิคเนี่ยเราจะเห็นชัดเราเลยบอกว่า เริ่มมีนู่นมีนี่มีนั่นแล้วWHO ก็เลยบอกระวัง XE นะอะไรเงี้ยฮะเพราะมันดูได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองไม่ได้หมายความว่าเขาเพิ่งเริ่มมี แล้วทีนี้เนี่ยการให้วัคซีนเนี่ยนะครับ
อืม
แน่นอนว่าไวรัสเนี่ยเมื่อกลายพันธุ์ไปแล้วเนี่ยวัคซีนจะป้องกันได้ลดลง อันนี้แน่นอนนะครับตอนนี้ก็50อ่ะ
อืม
คือป้องกันได้ 50 อีกจำนวนหนึ่ง
ต้องบูสต์ อืม
ก็ลดลง เข็มกระตุ้นมีความจำเป็นมาก เพราะว่าอย่างเนี้ยเวลาผมจะต้องเข้าไปเก็บตัวอย่างหรืออะไรซึ่งเข้าไปใน
ครับ
วอร์ดซึ่งมีคนไอกันตลอดเวลาเนี่ยนะครับ
อืม
บุคลากรทางการแพทย์ลักษณะแบบนี้ถ้าไม่ได้เข็มกระตุ้นเนี่ยไม่รอดกันแล้วนะฮะไม่ได้รอดหมายว่าไม่รอดจากการติดเชื้อนะฮะ
ครับ
ทีนี้จำนวนหนึ่งเลยส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็ค่อยยังชั่วไม่ติดเชื้อหรือติดเชื้อก็หายเร็ว อันนี้มีความจำเป็นแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นเฉพาะ ป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยไม่ให้ตายมีความจำเป็นอย่างมากที่ป้องกันไม่ให้เกิดลองโควิด
อื
ก็ตอนนี้
ม
หลายประเทศโดยเฉพาะ WHO เนี่ยบอกเลยว่าเตรียมตัวกันนะ โดยเฉพาะโอไมครอนเนี่ยเรากาดตกไปมากเลยแล้วบางคนอาจจะมี concept ว่าติดก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม อืมอืม
เดี๋ยวก็หายไอ้ที่เดี๋ยวก็หายเนี่ยนะ ไปมาบอกเฮ้ยไม่ควรนะทำไงก็ได้อย่าให้ติดมากกว่า เพราะว่าพอติดไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นลองโควิดได้แล้วลองโควิดเนี่ยจะมีอาการ
ครับ
หลากหลายเลยฮะตอนนี้คลินิกลองโควิดเนี่ย หมอต้องส่งไลน์ไปสมมติก็มีไลน์เป็นกลุ่มเลยบอกถ้าเผื่อว่าในช่วง3อาทิตย์4อาทิตย์เนี่ยนะอาการยังไม่ดีขึ้นหมายถึงว่า
ครับ
ไวรัสหายไปแล้ว ATK negative แล้วแต่ยังมีอาการเหนื่อยยังมีอาการนู่นนี่นั่นเนี่ยให้เข้ามา มีคลินิกที่จะเริ่มดูแลกันแล้วครับเพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยไม่ได้แค่
อืม ครับครับ
ป้องกันไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายนะยังป้องกันลองโควิดด้วยครับ
อืม เพราะฉะนั้นเรื่องของวัคซีนก็ยังจำเป็นนะครับใครที่ฉีดไป 2เข็มแล้วก็ต้องไปบูสต์เพิ่มนะครับ
จำเป็นมากจำเป็นมาก เพราะบูสนี่จำเป็นเลยนะฮะ
อืม
เข็ม3 3เดือนเข็ม4 4เดือนแล้วจากนั้น อนุมานว่าบริษัทของเขาก็คงผลิต วัคซีนเฉพาะโอมิครอนขึ้นมา ตรงนั้นก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใครที่4เข็มแล้วก็เดี๋ยวรอต่อไปว่าต้องไปฉีดอะไรยังไงต่อใช่ไหมครับ
เวลาฉีดนี่เราก็ควรฉีดให้ครบโดสอย่างเช่นยี่ห้อนี้ใช่ไหมก็ฉีดสัก2เข็ม
ครับ
อย่าไปสลับมากเดี๋ยวมันจะไม่เหลือ
อืม
มันจะกระชั้นเกินไป
อ๋อ ครับครับครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์วสันต์นะครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าช
ครับ ครับครับ
วนอาจารย์มาคุยกันใหม่ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ